โอ้ โหนึกว่าไม่มาแล้ว นี่ กำลัง ถอด หมวกกันน็อกครับ ลมแรงมาก บรรยากาศดีมากเลยครับผม อันนี้ จะมาเต้นกันครับผม โยโยโย <laughs> อันนี้นัดตุ้ยพาเลาะมาครับผม เต้นสักเพลงสองเพลงอะเนาะ บรรยากาศด้วย
ใช่เนาะ
บรรยากาศดีมากเลยครับผมพูดถึงอันนี้ตรงสถานีบันไดม้าครับผม หลังเลิกงานครับ อืม แป๊บนึงครับผม เกินไปหัวนะ ไป ตีนกาขึ้นจังหวะ ลมพัดเย็นไว้ๆบอกน้องจะไปชายแดนแล้ว เลิกงานแล้วครับผม แต่ยังไม่อยากกลับบ้าน ขึ้นแล้ว
อากาศ อ่านอากาศก่อน
นี่ครับ กำลังถ่าย ถ่ายทำถ่ายทำวีดีโอครับผมนี่ ช่วงช่วงนี้ครับผมอุ้ย